สวัสดีครับ ผม Ongter ก็วันนี้เวลาสามทุ่มห้าสิบสี่นาทีก็จะไปถ่าย Volg ครับ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะไปที่ไหน อืมรู้แค่ว่าจะไปพักตามวัดตอนกลางคืนครับผม เดินทางตีสามครับ ตอนนี้สามทุ่มห้าสิบสี่นาทีไปเจอกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ตีสามแล้ว ได้เวลาออกเดินทาง เรามาบอกลาน้องกันดีกว่า อีกสามวันเจอกัน อืม ครับผม สามวันเจอกันนะลูก
จะไปไหนก็ไป
ออกเดินทางกันเลยครับ ตอนนี้อยู่ทะเลสวยงามมาก เช้าๆนี่พระอาทิตย์เพิ่งขึ้น เห็นกันไหม มองไม่เห็นหรอก ผมเห็น เออ นะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวพาไปดูที่พักนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งถึง มาเจอกันที่พักครับ พาไปดูของจริงก่อนก็ได้ Summer House พัทยานะครับ ก็วิวค่อนข้างสวยนะครับ ดู อืม ร้านน่าอยู่มากๆ น่ากินสุดๆ นะครับ ทางเข้าร้านคือแบบดูดีมาก ที่ผมสั่งเมนูไปแล้วเป็นวาฟเฟิลกับน้ำชาไทย
Oh no!
อ๋อมี
Oh no!
ผมพาไปดูวิว โฆษณาแบบซันซิลอ่ะ
ผมอยู่ในบึงน้ำเอเวอร์เกรดรัฐฟลอริดา มันเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ประมาณ สี่พัน ตารางไมล์ มันเป็นที่อยู่อาศัยของจระเข้จำนวนมาก แล้วมันก็ลงไปในน้ำ โอ้ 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 นั่นไงมัน โอ้ นั่นไงมัน โอ้ แม่สาวน้อย ดูสายตาที่มันมองผมซิ มันกำลังหงุดหงิดนะแม่สาวน้อย ขนาดของมันกำลังโตเต็มวัยเลย โอ้ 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 ถ้าผมโดนมันกัดเข้า แขนผมก็คงเหมือนกิ่งไม้แห้งเราดีๆนี่เอง ผมจะค่อยๆย่องไปหามันช้าๆ ผมไม่แนะนำให้คุณมาที่นี่ มึงเตือนมึงเองก่อน กูอยู่บางกะปิกูโอเค ตอนนี้มึงอยู่ในบ่อกับมันในไฟ
ว่ายน้ำกลับกรุงเทพเลยได้ปะนี่มากับแฟนพี่สาวครับนี่รับสู่วันที่สองของพัทยาของของผมนะ คือเมื่อวานเราจะพาไปกินข้าวเย็นแต่คือที่มันเต็มครับคือแบบจองกันเต็มเลยจองไม่ทัน เดี๋ยวพาไปกินวันนี้พาไปกินวันนี้อากาศยามเช้าตอนนี้เวลาเก้าโมงเก้าโมงครึ่งครับประมาณ อืมเนี่ยจะกินร้านนี้ครับแต่ว่าแต่คือโอ้โหคิวเขาเยอะมากก็เลยเราไม่ไหว ไม่ได้พาไปกินนี่ก็เป็นวันที่สองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะทำอะไรกันดีสรุปแล้วคือไม่มีอะไรกินครับช่วงเช้ามันยังไม่มีอะไรเปิดเนี่ยปกตินี่โอ้โหกลางคืนของขายเต็มเลยครับแต่ว่าก็ได้นี่มา ว้าว มอคค่ายามเช้าก็เดี๋ยวคงต้องหาอะไรกินนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับให้ดูบรรยากาศไปก่อนตอนนี้คือแบบทะเลสวยมากอ๋อผมลืมบอกว่าตลอดการทริปเนี่ยผมถ่ายแค่มือถือเครื่องเดียวนะครับ ครับ Realme x เจ็ด pro ห้า จี เครื่องเดียวเลยครับไม่ไม่มีเครื่องอื่นเลย ก็มันจะสั่นมันจะอะไรก็ขอโทษด้วยพอดีถือคนเดียวแล้วก็ เป็นตากล้องเองพูดเองครับวิวสวยวิวสวย โอเคเดี๋ยวกลับขึ้นคอนโดแล้วเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีครับเจอกัน หลังจากจบร้านครัวป้าติ๊ดเรามาต่อร้าน The Queen นะครับ The Queen ในปราจีนผมมองว่ามันเหมือน Swensen's เลยดูดิ เมนูเมนู คล้ายๆกันเลย อืม นะครับเสร็จจากคาเฟ่นี้เสร็จก็เดี๋ยวผมจะไปต่อ ไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นมาเจอกันสุดเขตทะเลนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์ โอเคเดี๋ยว insert ไอติมให้ดูตอนมาครับ มาที่บ้านเรานะ
สีสวยด้วย นี่สีฟูจิไม่ใช่สีนี้ด้วย
วันที่สองของการอยู่พัทยาจอมเทียนนะครับนี่ก็เป็นช่วงเย็นแล้วเดี๋ยวก็ไปหาอะไรกินแต่ว่าเดินทะเลก่อนเก็บ insert สวยๆเพราะพรุ่งนี้จะกลับแล้ว นะครับ กลางคืนของวันที่สองแล้วครับวันที่สิบสามเมษายนตอนนี้ก็ สองทุ่มกว่าๆแล้วกำลังจะกินข้าวเย็นนี่เรามาซื้อนี่โรตีบอกเลยว่าร้านนี้เด็ดมากถ้าพรุ่งนี้ได้ทานอีกก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูครับเดี๋ยวขึ้นไปให้ดูอาหารข้างบนนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูแป๊บขึ้นหอแป๊บ ถึงห้องแล้วดูนี่คือวันที่สอง คืนท้ายแล้วแต่พรุ่งนี้ก็กลับแล้วครับ มาดูอาหารคืนนี้กันปลาเผา กุ้งเผาก็มีนี่เลยโรตีร้านเด็ดของผม โรตีร้านเด็ดเรียกว่าแป้งหนานุ่มอร่อยมาก ที่นอนก็คือจะกลับแล้วพรุ่งนี้ ครับดูเตียงครับ นุ่มมากครับนี่ ผมไม่ได้รีวิวห้องให้ดูเลยมีแต่ insert ของของห้อง นะครับวิวห้อง โอเค ห้องไม่มีอะไรครับห้องก็มีอย่างนี้ มีโคมไฟด้วยครับตอนนอนเผื่อเปิดได้ แต่เตียงนุ่มมากที่นี่แบบจากรีวิวเตียงเลยมันนุ่มมากเตียงเสริมเหมือนเป็นที่นั่ง เสื้อผ้า ผมเก็บของได้ครับนี่ของโปรดผมเลย มาม่าโอเค ฝันดีครับทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับวันนี้วันสุดท้ายที่อยู่พัทยาแล้วก็มาว่ายน้ำ ส่งท้ายหน่อย ครับเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว สักชั่วโมงหนึ่ง เรียบร้อยครับว่ายน้ำเสร็จแล้วนี่ ผมก็เดินทางกลับแล้วนะครับอาจจะไปหาอะไรกินก่อน ก่อนกลับก็วันสุดท้ายแล้ว ส่วนน้ำก็จะอยู่คนละตึกกับหอพักนะครับ ก็ส่วนน้ำอยู่ตึกนี้ชั้นแปด ส่วนหอพักก็อยู่นี่ โอเคเดี๋ยวเจอกันน่าจะกินข้าวแล้วไม่ก็กลับเลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันครับขออาบน้ำก่อน โอเคเจอกัน ตอนนี้กลับมาถึงกรุงเทพแล้วนี่ก็ เป็นการถ่าย Volg ครั้งแรกผมให้ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับฝากติดตามช่อง Ongter Channel ด้วยนะครับ ติดตามกันไว้อาจจะมี Volg ครั้งหน้าแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็มาติดตามชมกันด้วยนะครับ พูดเสียงรถดัง ก็โอเคครับ จบคลิปแค่นี้ครับผม Volg พัทยา ครับ ก็ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ